สินรายวงรายวันเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้ง 10 ล้านดวงตาเด้อ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ โอ้โห ลุงอ้วน ลุงอ้วน <laughs> ลุงอ้วนตัวนะ สวัสดีครับ ผมเจ๊ต้อย คนดัง <laughs> เปิดมาก็เลยเจอเจ้า ดำนายังเนาะครับ จ้า แล้วแล้ว สวัสดีค่ะลุงอ้วน สวัสดีจ้า สวัสดีหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาเยี่ยมมาชม <laughs> ดำแล้วแล้ว ลุงอ้วน น้ำท่วม น้ำท่วมบักคัก <laughs> หว่านเอาตั๊ว ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามาเยี่ยมมาชม เป็นจั่งใดน้อ น้ำท่วมบ่ทางหนองคายลุงอ้วน น้ำท่วมบ่จ้า <laughs> ทางเมืองอันอุดรบ้านทุ่งฝนน้ำท่วมคักแน่พุ้นน่ะ น้ำสงครามไหลพังๆ อยู่ทางหลังข่อยนั่น <laughs> น้ำท่วมลุงอ้วนเอ้ย ข้าวกับหว่านเอา หญ้าหลายหลาย หมานบ่ขายแตงโม <laughs> ท่วมท่วม หมานจ้า ได้ 35,000 อยู่ <laughs> พอได้ใช้ล่ะลุงอ้วน แต่ว่าบ่ถึงทุนดอก ลงทุน 50,000 แต่ว่าเคียงมือมันก็ได้ยังอยู่เนาะ <laughs> ซื้อท่อซื้อหยังหั่นแหมลุงอ้วน ซื้อท่อ PVC ซื้อสายยาง ซื้อผ้ายางหั่นแหม <laughs> น้ำท่วมบักคักเลย ฝนตกซุมื้อซุมื้อ ไปกรีดยาง ไปกรีดกลางเว็นเอาเด้ลุงอ้วน ไปกรีดยางกลางเว็นเอา ขอบคุณค่ะ ไลฟ์สด เร็ว
ว่าเด้อ มื้อนี้ผู้จัดบ่ได้ไปเลยนะ
เอา มึงสิไปอยู่บ่
บ่ มื้อวันเสาร์พุ่นค่อยไป
เออ
ไปพวกมื้อวันหยุด
หมานบ่ ขายแตงโมหมานจ้า ลุงอ้วนดำนาคือ ดำเอาคือหว่านเอาเนาะ ให้เขาคอกแล้วเนาะ <laughs> ดูคนละแบบเด้อลุงอ้วนเด้อ ดูเบิ่งงัวเบิ่งควาย ดูเบิ่ง เห็นพ่อค้าเนาะ เพิ่นก็เก่งตัว แต่ฟันแต่บุ <laughs> นายอ้วน ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทั้ง 11 ล้านดวงตา <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ หน้าหว่านครับ เรียบร้อย มีแต่หญ้าคือกัน
แม่
หืม
ซื้อไอติมได้ไหม
ได้ คือกันไปลกหญ้าซุมื้อซุมื้อลุงอ้วน กรีดยางแล้วก็ไปลกหญ้า อ่ะ
นี่ค่ะ
<laughs> เห็นมีอีโต้อยู่หั่นบ่ มาให้แม่นะ ไปเบิ่งดู นั่นๆๆ อยู่เตียง นั่น แล้ว เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ ฮะ เดินเอามา ดวงนี้บ่เป็นตาเฮ็ด
อันนี้แม่นบ่
เออ มีดอีโต้ไหม มีด มีดจังสิ นี่บ่ บ่มี บ่มีก็บ่เอา บ่มีดอก บ่มี มา ไปโลด เออ หน้าหว่านมีแต่หญ้าคือกันละลุงอ้วน <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเยี่ยมมาชมมาเล่นนำ <laughs> ไลฟ์สดเปิดการมองเห็นซื่อเลยลุงอ้วน เป็นไง ได้ซุเดือนบ่เงินน่ะ ได้เงินเดือนซุเดือนบ่เนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ผู้ใดเนาะมาเล่นนำบัดนี้เนาะ เดือนนี้ได้จักบาทค่าตอบแทน เดือนนี้บ่ได้ลุงอ้วน เดือนก่อนได้ 6,000 อยู่ เดือนนี้บ่ถึง 100 เลย บ่ถึง 100 บ่ได้ เดือนนี้บ่ได้ เออ จักเป็นอิหยังบุต่ำคักแน่ 2-3 เดือนได้อยู่ ได้เดือนละ 5-6 พันล่ะ เดือนหนึ่งได้ 5,000 2 เดือนได้ 6,000 2 เดือนได้เดือนละ 6,000 จั่งซี้นะจ๊ะ เดือนนี้ได้จักบาทค่าตอบแทน เดือนนี้บ่ได้ บ่ถึง 100 <laughs> หาก็ได้ 45 เหรียญ <laughs> บ่ได้โอนเลยลุงอ้วนเอ้ย เออ เฮาก็เฮ็ดไปเนาะ ได้บ่ได้เฮาก็บ่ว่า เฮาเฮ็ดไป มันเป็นงานอดิเรกเฮาเนาะ งานหลักเฮาก็มี <laughs> แต่ว่าก็ดีอยู่ดอกลุงอ้วน ดีหยังที่ภูมิใจ เฮาเป็นผู้เฒ่าแล้วเนาะ เฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้เฮาก็ดีจั่งซี้นะ ก็ถือว่าเก่งอยู่เดะ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะ ลุงอ้วนฝากอีกช่องหนึ่งเด้อ แม่ต้อย Channel เด้อ แม่ต้อย Channel เปิดช่องสองเด้อลุงอ้วน ฝากแหน่ <laughs> เปิดบ้านสองตัว บ้านนี้ก็ผ่านแล้วก็เปิดบ้านสองมันก็น่าสั่น เปิดวันที่ 13 เมษาล่ะลุงอ้วน <laughs> มุงหลังคาให้ได้เด้อ อากาศร้อนร้อน น้ำท่วม บ้านยายต้อยอัน ติดห้วยเนาะลุงอ้วนเนาะ น้ำออกฝั่งพุ้น เฮือนยายต้อยอยู่กลาง อยู่เลาะหนทาง บัดนี้ฟากไปหั้นก็แม่นห้วยสงครามซี้นะลุงอ้วน น้ำขึ้นหลายหลาย ลางเดือนก็ได้ ลางเดือนก็บ่ได้ล่ะลุงอ้วน ได้อยู่ครับ ผมคือกัน 5-6 พันประมาณนี้ เดือนนี้เพิ่งได้ 106 เหรียญ โอ้ย เก่ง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  คือเก่งแท้น้อ เดือนนี้บ่ได้ เขาก็ได้ 45 เหรียญหนึ่งแหมลุงอ้วน แต่เดือนก่อนที่เพิ่นดีมา บ่แม่นเดือนนี้เด้ เดือนมีนา เมษา พฤษภาได้อยู่ มิถุนาบ่ได้เลย เออ สิกินอีหยังซะนะ เดี๋ยวมื้อแลงสิอ่อมหมูให้ดอก กินดอก ได้เดือนละ5,000 6,000ละลุงอ้วนเฮาบ่เก่งเนาะช่องเฮาน้อยๆ <laughs> ฝากในเด้อฝากแม่ต้อย Channel นี่เด้อ แม่ต้อย Channel เปิดบ้านสองแม่ลุงอ้วน เปิดอีกบ้านหนึงแหม บ้านนี้ผ่านแล้วก็เลยเปิดว่าเปิดอีกกันหน้าซั่นว่า แต่ยามใดสิผ่านดอกเขาก็เปิด หมู่ก็หาก็ได้800หนึ่ง <laughs> เวลาก็ บ่ทันได้ได้เวลาก็เขาก็ได้500 500 600นี่ล่ะ500เปิดวันที่13เมษา ครับผมโชคดีครับจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อลุงอ้วนขอบคุณหลายๆ เก่งไว้ได้106เหรียญเอาโลด ได้ตั้ง106เหรียญเนาะ ลุงอ้วนบ้านนา ขอบคุณค่ะ ช่องนี้เด้อจ้าลุงอ้วน อิหยัง ไปซื้อหยังมากิน
เออ เพิ่นเอาของมาส่งเงินซอยอยู่ไสวะ
อยู่นำข่อยพี้มาเอา
โอ้ย แปดตัวเลย
โอ้ย คือมาฮ้อนแท้
เอาเดี๋ยวมันไม่พอรู้เรื่องไหมอะ
ค่าฟืนอ้อยไฟแหม <laughs> มันดังมาติดนั่นติดแม่ยาย กาแดงๆ อยู่โต๊ะหั่นบ่มี โอ้ อยู่โซฟาบ่มีบ่ โอ้ย มีดอันนี้ฟันบ่ดีเด้อตู่เด้อ ฟันบ่ดีจักเม็ด
เรา ที่นี่นะมันก็ได้ อืม
อุ้ยฮ้อนแท้ โอ้ยขอเข้าห้องน้ำกันเด้อจ้ะ
016
ขอเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> ฮ้อนหลาย
942
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
624 2 3
อันไม่กวดเอาลงมาแล้วก็เอามาทิ้งไว้ที่เนาะไม่กวดเนาะ โอ้ยเป็นยัง อันเอาน้ำ เอา
<laughs>
เดี๋ยว เช็คเวลาเช็คเบิ้ง เช็คเบิ้งก่อน เดี๋ยว อืม ถูก ถูกบ่ ถูกบ่ เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ เป็นบ่
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
แม่ แม่ไปไสมา
เข้าห้องน้ำ สุพจน์ ขอบคุณค่ะ <laughs> ทักทายค่ะ สุพจน์ สุวรรณโสภา ขอบคุณมากมายนะคะ โอ้ย ทักทายค่ะ ทักทาย